สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือช่วงเปิดตำนาน เปิดตำนานในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเยือนดินแดนภาคอีสาน ดินแดนแห่งพญานาค ยนต์เสน่ห์สะดือแม่น้ำโขงกันนะครับ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบต ไหลผ่านภูเขาและที่ราบสูงในประเทศจีน ผ่านมณฑลยูนนาน เข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และประเทศไทย บริเวณสามเหลี่ยมทองคำที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไหลเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว ผ่านจังหวัดเชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี เป็นระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วไหลเข้าสู่สปป.ลาว และกัมพูชา ก่อนไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ที่ประเทศเวียดนามรวมความยาวทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจ รับชม จุดจุดหนึ่งของแม่น้ำโขง นั่นก็คือ สะดือแม่น้ำโขง สะดือแม่น้ำโขงตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ เมืองท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน สะดือแม่น้ำโขงนั้นอยู่ที่วัดอาหงศิลาวาส ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองบึงกาฬประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดหนองคายประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร บริเวณวัดกว้างขวางและสวยงาม และยังมีความเชื่อกันว่าลำน้ำโขงบริเวณนี้ที่ติดกับวัดเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง จึงเรียกกันว่าสะดือแม่น้ำโขง ตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่าจะมีถ้ำใต้โขดหินเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะโขดหินขนาดใหญ่ฝั่งประเทศลาว แก่งอาหงเป็นแก่งหินกลางลำน้ำโขง บริเวณหน้าวัดอาหงศิลาวาส บ้านอาหง ตำบลหอคำ ถือว่าเป็นจุดที่แม่น้ำโขงมีความลึกที่สุด ไม่สามารถวัดความลึกได้ แต่เคยมีทหารเรือมาสำรวจไว้ ได้คำตอบว่าสะดือแม่น้ำโขงแห่งนี้ลึกถึง สองร้อย เมตรกันเลยทีเดียว กระแสน้ำบริเวณแก่งอาหงจะไหลเชี่ยวมากในฤดูน้ำหลาก และมีกระแสน้ำไหลวนเป็นรูปกรวยขนาดใหญ่ สะดือแม่น้ำโขงมีความกว้างประมาณ สามร้อย เมตร ในฤดูน้ำลด และมีความกว้างราว สี่ร้อย เมตร ในฤดูน้ำหลาก และจะสามารถมองเห็นแก่งได้ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคมของทุกปี และกลุ่มหินที่ปรากฏบริเวณแก่งอาหง จะมีชื่อเรียกตามลักษณะของหินเช่น หินลิ้น นาค หินปลาเข้ ถ้ำปลาสวาย นอกจากจะเป็นแหล่งพักผ่อนและสถานที่ท่องเที่ยวของบึงกาฬแล้ว เป็นสถานที่เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความอัศจรรย์ของแก่งอาหงเคยมีผู้เฒ่าทางฝั่งลาว ดำน้ำมุดเข้าไปไหว้พระทองคำในถ้ำใต้น้ำ แล้วชาวบ้านได้นำเรื่องราวของผู้เฒ่าโบราณนั้น มาบอกเล่าให้เราฟังว่า มีพญานาคสองตัวรักษาอยู่ปากถ้ำ ถ้าใครคิดคดเอาสิ่งเอาของนั้นไป จะมีอันเป็นไป สะดือแม่น้ำโขงบริเวณแก่งอาหงที่ผ่านมาไม่นาน ได้มีลูกไฟประหลาด ขนาดใหญ่ใหญ่มาก เกิดขึ้นลูกหนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าแก้วเสด็จ มีสีเขียวใสสุกสว่างแตกต่างจากบั้งไฟพญานาคที่ปรากฏเห็นในที่อื่นๆแก่งอาหง คือแหล่งน้ำลึกมีเวิ้นน้ำวนขนาดใหญ่ มีคนตายในแม่น้ำโขงเหนือแก่งอาหง ไม่ว่าจะตายที่ไหน ศพนั้นก็จะมาโผล่ขึ้นลอยแก่งอาหงแห่งนี้ และในคืนวันพระมีเหล่าวิญญาณต่างๆ มาร่วมชุมนุมกัน ทำพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ประจำ ทำให้เสียงที่ชวนให้ขนลุกขนพองเป็นอย่างยิ่งความเชื่ออีกอย่างของที่นี่ก็คือ บริเวณแก่งอาหง เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง และเป็นประตูเชื่อมโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ที่อยู่อาศัยของพญานาค และเป็นวังของปลาบึก จนมีความเชื่อกันว่า หากโยนลูกมะนาวลงไปในแก่งอาหง ลูกมะนาวนั้นก็จะไปขึ้นปรากฏอยู่ที่ป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีจนเกิดเป็นความเชื่อการเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลของพญานาค บริเวณแก่งอาหง เป็นจุดหนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคทุกวันออกพรรษา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อเป็นพุทธบูชาแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกปี และมีนักท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พญานาคมาท่องเที่ยวเป็นประจำตลอดทั้งปี อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเอามากๆ เกี่ยวกับสะดือแม่น้ำโขงแห่งนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดที่สร้างอยู่ริมแม่น้ำโขง จุดที่เป็นสะดือแม่น้ำโขง หรือสะดืออีสานนั่นคือ วัดอาหงศิลาวาส แต่เดิมมีผู้บันทึกไว้ว่า แต่ก่อนเป็นเพียงแค่สำนักสงฆ์เท่านั้นเอง หลวงพ่อลุนเป็นผู้ก่อตั้ง เมื่อท่านมรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ก็ไม่มีพระสงฆ์มาจำพรรษาณสำนักสงฆ์แห่งนี้อีกเลย เหมือนสำนักสงฆ์แห่งนี้จะรอคอยใครสักคนอยู่ ผ่านไปสิบกว่าปีในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อสมานสิริปัญโย ท่านเดินทางผ่านมาเห็นป้ายชื่อ จึงเข้าไปดู พบเห็นเพียงแค่แม่ชีเท่านั้น จึงได้เข้าไปบูรณะวัดนี้ขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความเชื่อเหล่านี้ทำให้สะดือแม่น้ำโขงแห่งนี้มีทั้งความสวยงาม ความเชื่อ และเรื่องราวลี้ลับซ่อนอยู่มากมาย ใครผ่านเที่ยวบึงกาฬอย่าลืมไปแวะชมความสวยงามของแก่งอาหงกัน และที่เที่ยวอื่นๆมากมายในจังหวัด ล้วนมีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังในตัวสถานที่นั้นๆเอง รอคุณผู้ชมให้สัมผัสให้ไปเยือนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเปิดตำนานที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ